อันนี้อันนี้พิกัดบ้านหญ้าขาว
บ้านหญ้าขาวตำบล
ตำบลหนองกรุงสวรรค์ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับผมซื้อหยังก็เป๊ปซี่
จ้า
ทั้งนั้นก็ให้คุยกันเนาะน้องเป๊ปซี่เนาะ
จ้า
โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อมักน้ำกัน
จ้าโทรมาเว้ามาคุย
มักน้ำกันเห็นแล้วมันถืกตาต้องใจกันอีหลีจังเอากันเด้อพี่น้องเด้อมามาเบิ่งตัวแรกครับ ตัวนี้ ลูกเบิ่มพันล้านเนาะนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งไปที่ละโตเลยพี่น้องเฮามีแต่ควายแม่งามๆมือนี่ครับผม สมกับดันด้นมาไก่อยู่ดอกนะพี่น้องก็ว่าผมไปท้ายควายน้อยดูก็ว่ามีแต่ควายน้อยไปท้ายควายใหญ่หลายก็ว่ามีแต่ควายใหญ่สร้างตึก เอามันพอดามพอดีแล้วเนาะครับเนาะ นี่สาวเป๊ปซี่เอาเปิดนายพี่น้องเขาเบิ่งได้ไหมล่ะเป็นรุ่นพี่หรือเป็นรุ่นน้องผมบ่
อายุสามสิบเจ็ดปีสวัสดีค่ะ
สามสิบเจ็ดสวัสดีครับ สามสิบเจ็ดเป็นรุ่นน้องเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ ซื้อควายแม่หมูตีซื้อควาย
จ้า
แม่หมูเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาปีหกเดือน ปีหกเดือนกับส่วนสูงเท่าใดครับได้วัดเบิ่งบ่
ส้นสูงร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบเนาะ
จ้า
แต่ว่าแม่เพิ่นจะเป็นแม่แม่บ้านเฮาเนาะ
แม่แม่แม่เพิ่นนี่สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบเอ็ดแต่ว่าเป็นแม่บ้านบ่
แม่
โอ้ร้อยสี่สิบเอ็ดบ่บ่หน่อยเลยครับ
ค่ะแม่นอยู่ แม่นค่ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดนี่ถือว่าสูงแห้งแต่เลยครับ
สูงค่ะ
สำหรับควายแม่บ้านเด้อพี่น้อง
จ้า
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งแม่นี่มีขวัญ ตกสวาบหาบเงินหาบทองนี่ครับขวัญนี่บักใหญ่เลยเบิ่งมีทัดดอกมาลาบ่ มีทัดดอกมาลาบ่บ่เห็นนะครับผม อ๋อบ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง
หมูหมูหมู
แล้วก็มีขวัญสองทาง มีขวัญสองทางอยู่นี่นะพี่น้องเฮาปาดเป็นควายแม่อ่างลึกยาวใหญ่อีหลีเด้พี่น้องร้อยสามสิบกับปีหกเดือนนี่
งาม
ถามว่าพอดีบ่กะกะสมเหตุสมผลกับพอดีกับพอได้นั่นนะพี่น้องนี่ขวัญตรงกันเลยนะครับ ตรงกันทั้งทางนี้ทั้งทางนี้นะ
หมู
นี่เด้อพี่น้องเฮาเราเป็นลูกเบิ่มเด้อ ปาดพี่น้องเฮาผมมาถือถือควายคอกนี่ผมว่าอยากให้เพิ่นเปิดได้นี่ <laughs> บ่อยากให้เปิดจักเม็ดนะครับพี่น้องเพราะว่ามันงามแฮงควายอยู่นี่มีสี่ห้าตัวมีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งไปทีละตัวแม่นี่กำไรเก่าด้านหลังกำไรเก่าด้านหน้าครับ หูจักกำไรเก่าปะ
บ่จ้ะ
จริงๆมันเป็นกำไลหาเด้อ
อืม
อาอาอุดมทัศนีควายไทยเขาบอกว่าต้องมี ตาแต้ม มีตาแต้มมีแก้มจ้ำข้อสามอ่อง ป่องข้อขาวถุงเท้าสี่กำไลหา กำไลข้อเท้าคือล้อลิงมันสิมีสี่ขา
อืม
บัดนี้คันมันมีอัตลักษณ์แล้วนี่มันสิบวกล้อเรือเข้าไป
อืม
ให้แก่คนเลี้ยงเป็นกำไลหาแต่ว่ากำไลเก่านี่มีช่องผมช่องเดียวว่าเด้อ นี่เข้าใจว่าเท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้ว่าสิบสองค่ะ
แสนสอง
จ้ะ
คนสิบ่ญาติกันติ <laughs>
<laughs>
โอ้พี่น้องมันงามอีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งทางไทยเด้อพี่น้องอันนี้แม่นี่แม่ที่แรกนี่เจ้าซื่อๆเด้อมีแม่ห้างเปิดสินเด้อครับ มีแม่ห้างเปิดสินทั้งสองข้างเด้อพี่น้องเฮา
อ๋อ
แล้วก็โตนี่ทั้งล่างเรากำลังฉีกแต่ว่าเฮาเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาบ่ได้ใส่อิหยังเนาะครับ
แม่นค่ะ
เป็นหญ้าธรรมชาติเลยเนาะ
หญ้าแต่ว่าอาหารให้กินยามมื้อแลงมื้อละถ้วย
อ๋อมีเสริมอยู่มือละถ้วย
กินก็บ่หมดดอกมันบ่ค่อยกิน
ครับผม มันบ่ค่อยกินคัน
มันกินแต่เฟือง
คันโตบ่กินมันก็บ่กินหรอกครับ
แม่นค่ะ
เพราะนั้นมันก็อยู่ที่ บางตัวอยู่เด้บางตัวก็กินบางตัวก็บ่กินเด้พี่น้องแต่ว่าอีหยังก็ธรรมชาติก็ดีนะครับผม นี่หางยาวหางพัวดีขนาดครับพี่น้องเฮา เฮาเอาเข้าห่มเบิ่งไปครับน้องเป๊ปซี่ ย้อนเสียงจักหน่อยครับพี่น้อง นะเอามาเข้าห่มเดี๋ยว แม่หมูนะครับพี่น้องเฮางามงามเด้พี่น้องสูงหนึ่งร้อยสามสิบเซน ปีหกเดือนนี่คันแม่นเฮา เผลอๆนี่มีพอพันธุ์คุ้มฝูงมานี่ลอยใส่กันนี่เรียบร้อยเลยเด้นี่ <laughs> นี่พี่น้องเฮาสุดยอดเลยนะครับผมผมให้เบิ่งเต็มๆเลย คุยกันได้เนาะแสนสองนี่เนาะ
จ้าคุยกันได้ค่ะ
พุ่นเด้อพี่น้องเฮากำไลเราพุ่นเบิ่งนี่แหมกำไลขอเท้ากำไลขา ขวัญตกสวงตกสว่ามแม่ห้างเปิดสินเรามีหมดครับแล้วก็นาโหนกหัวโหนกดีโค่นเขาควายใหญ่ วงเขาวงพระจันทร์ แต่พอถึงกับไปเขาแก้วนี่มีทัดดอกมาล่าเด้อพี่น้อง วงบักใหญ่เลยอยู่ทางซ้ายเด้อ แล้วก็ขวัญสองทางที่สำคัญจับลึงครับหู เราเราอยู่ในช่วงพัดขนน้ำเด้อพี่น้องขนก็เรากำลังล้นนะครับผมจักน้อยแล้วสิดำปึ๊ดผุนเด้นี่ พุ่นกำไรเรางามแห้ง แสนสองเนาะน้องเป๊ปซี่เนาะ
จ้า
โอ้ยซื้อในห้อยนะมาซื้อมวนเถอะอันนั้นซื้อหยังครับนั่น ชื่อสุมีแฟนหรือยังครับ ในนอกเรื่องเด้อพี่น้อง
อยู่นำกัน
<laughs> อยู่น้ำกันเนาะ
ค่ะ
<laughs> อ่านี่เด้อพี่น้องเด้อแม่หมูลูกเบิ่มพันล้านนะครับอายุปีหกเดือน เปิดแสนสองครับพี่น้องเฮามีหยังก็คุยกันได้เด้อ มามาเบิ่งนางเอกครับพี่น้องเฮา
เร็วเร็วเร็ว
ตัวนี้ก็ลูกเบิ่มเนาะ
จ้า
ลูกเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อนี่ สีทอง เหลืองอลามเลยครับพี่น้อง เบิ่งก่อนเพิ่นออกมื้อใด สิบสามมีนาคมหกสาม
เอา เอาแม่พลอยไปไว้
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาปีแปดเดือนครับ ปีแปดเดือนครับส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยสามสิบสองค่ะ
ร้อยสามสิบสองเส้นเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้สีทอง กำไรเก้าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าครับเดี๋ยวให้เบิ้งเงี้ยวๆพุ่น เบิ้งได้ไหมล่ะพี่น้องเฮา แล้วก็มีขวัญสายสะพายเด้อครับ แม่นี่มีขวัญสายสะพายนี่พี่น้องเฮาขวัญสายสะพายขวัญ หาบเงินหาบทองตกสวาบกำไร พุ่นกำไรเก้าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าครับเบิ้งเอือกบักพร้าวเล่าเบิ้งข้อผูกบัว ตัวนี้ เขาตำล่าเลยครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องป่องข้อขาวถุงเท่าซีกำไรเก้าด้านหลัง กำไรหาด้านหน้าครับ เอิกบักพร้าวเลือกใหญ่แล้วครับโอ้ยข้อผูกโบเล่างามแห้งเด้อพี่น้อง เอาขึ้นปกซะเนาะแม่นี่เนาะ <laughs> นี่มีขวัญสองทางเด้อพี่น้องหัวโหนกท้องนะครับโค่นเขาควายใหญ่ ไปเขาบ่เหย้าบันไดเกือบเขาแก้วครับพี่น้องแล้วก็มีมีถัดดอกมาลาบ่อีหล่าเบิ่งดูเบิ่งโลกโลกโลกนิ่งนิ่งนิ่งมีบ่ทางพุ่นมีบ่ครับ
งามงามงาม
มีบ่ บ่เห็นเนาะ
บ่ค่ะ
บ่เห็นบ่เป็นหยังแต่ว่ามีขวัญสายสะพายครับ
งามมามามา
นี่มีสายสะพายนะครับ
ตื่นตื่นกิน
พี่น้อง ขวัญ หาบเงินหาบทองเราตรงกันทั้งสองทางเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งด้านหลังก่อน โอ้ยหางยาวเป็นขวาพี่ให้พุ่นล่ะ มีแม่ห้างเปิดสินบ่นี่
งาม
บ่เห็นนะพี่น้องปิดดีให้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนลูกมามามานิ่งนิ่งนิ่งลูกนิ่ง มีแม่ห้างเปิดสินทั้งลางเด้อพี่น้องเด้อดอกหนึ่ง ควายกำลังฉีกแต่ว่าควายมันปีแปดเดือนแล้วเด้อพี่น้องควายสี่สองปีแล้วนะครับ มีอาการติดสัตว์ขึ้นยักเทียไปครับ
มีแต่ควบหมู่เล่นซื่อๆบ่ได้ติดค่ะ
ก็เริ่มแล้วเพราะว่าควายปีเจ็ดเดือนแปดเดือนนี่คือมันคือมันใกล้แล้วนะครับผมว่าเท่าไหร่ครับ
จ้า จ้า ตัวนี้ว่าไว้แสนเก้าจ้า
แสนเก้าหมื่นเนาะแม่เพิ่นเป็นควายบ้านบ่
จ้า บ่ค่ะแม่เพิ่นสายพัฒนามาแล้วเด้สูงร้อยสี่สามแม่ตัวนี้
แม่เพิ่นน่ะ
แม่นค่ะ
โอ้ มันเป็นของควายได้พี่น้องเฮา <laughs> กับส่วนสูงร้อยสามสิบสองก็ถือว่าใส่ได้ครับแต่ว่าเรามีขวัญ หาแบกควายแม่นี่เป็นควายเขาตำล่าแล้วก็ อัตลักษณ์ควายไทยเขาเต็มครับพี่น้อง เปิดแสนเก้าเนาะคุยกันได้บ่แสนเก้าดิ
จ้า คุยกันได้
คุยกันได้เนาะ
จ้า
คุยกันเพราะๆเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เพราะว่าอันมีแต่ควายงามครับพี่น้องเปิดมือนี่ นี่ผมให้เบิ่งเงี้ยวๆของสิเลยนะครับผม จริงๆเฮาก็ นี่ละเบิ่งไปก็มันก็เฮาก็เห็นไปเรื่อยนะครับผมแล้วมันก็ธรรมดาของลูกมีสายนั่นแหละครับลูกพ่อเบิ่มพันล้านมันก็ธรรมดา นี่ขวัญซองทางเล่าหัวโหนกใหญ่ดีขนาดครับโค่นเขาวงพระจันทร์ครับ พุ่นล่ะ เบิ่งมีพญานางแท่นนางท่องอีกสายสะพายสองดอกเด้อพี่น้องเด้อนี่จดกันอยู่เนี่ย อันนี้คือสะพายเงินสะพายทองเลยเด้อเบิ้งได้โตเรายังสีทองนะครับพุ่นล่ะ โอ้งามงามงามแสนเก้าครับเบิ้งเล็บเราแล้วพี่น้องเฮากับเบิ้งตามตาละแต่ว่าหน้าแข้งเราก็โอเคครับ ข้อเราก็สวยครับพี่น้องพุ่นล่ะ สองแก้มสองจุด มีจุดทั้งใต้อีกแล้วก็ผูกโบ เข่าตำราครับพี่น้องที่สำคัญพ้อกันครับผมมือแรกจับปั๊บนิ่งนะครับผมพี่น้อง นี่คือควายหนาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ทุนหลายผู้เล่นใหญ่ก็จัดไปครับพี่น้อง งามๆเลยครับ โอ้ย งามอีหลีเลยพี่น้องเฮาเบิ่งเต็มๆเลยแม่ห้างเปิดสินก็มีหยังเขามีเข่าหมดครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องมาเบิ่งของแท้บันครับ อันนี้ลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเก้าเจริญนะครับผม ตัวนี้กำไรเก่าเด้อพี่น้อง ยี่สิบหกกันยาหกสามปีสามเดือนครับ ควายปีสามเดือนเด้อเบิ่งจับได้บ่ลูกมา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 นิ่งนิ่งนิ่งลูกลูกนิ่ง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 
อ่ามานิ่ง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  อืม
เตือนนะครับพี่น้องมีขวัญเอกมงคลเด้อพี่น้องมีขวัญเอกมงคลอยู่ดอกหนึ่งนะครับผม ควายแม่นี่กำไรเก่าข้างด้านหลังกำไรเก่าด้านหน้าด้านหลังนะครับพี่น้องหน้าแข้งใหญ่เล็บใหญ่ กำไรเก่าด้านหลังกำไรเก่าด้านหน้าแล้วก็จับเรายกข้อขึ้นเบิ่งนะครับ พุ่นล่ะ ข้อผูกโบสามอ่องนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำเข่าตำล่าหมดครับ หน้าแข้งบุญถุงเท่าเราเข่า ปีสามเดือนแล้วก็มีขวัญซองทางโอ้มีขวัญ หาบเงินหาบทอง
อืม
แล้วก็ตอนก้อนสิเขารายการผมเห็นขวัญทัดดอกมาล่าแล้วเด้พี่น้อง
มามามา
มีดอกหนึ่งเนาะ
แมนค่ะ
อ่ายุใส่เด้อดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
มา ดาวทอง
มีขวัญทัดดอกมาล่ายุใส่ดอกหนึ่งครับ แม่นี่ลูกเก้าเจริญครับเดี๋ยวเบื้องด้านหลังก่อนนิ่ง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 ลูกนิ่ง เตือนจักหน่อยเด้อพี่น้อง
แมนแมนมันตื่นกิน
เออแม่นี่บ่มีเปิดสินครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับแต่ว่ามีขวัญผาดเงินผาดทองอยู่สองอันนะครับพี่น้องคู่กัน แล้วก็ขวัญทัดดอกมาล่าครับนี่เห็นอยู่นี่ <laughs> เตือน
ดาวทอง
ใส่แม่เพิ่นนี่บ่
นี่ค่ะ
อันนี้ลูกตัวนี้เลยเนาะ
แมนค่ะ
นี่ลูกตัวนี้เด้อพี่น้องนี่แม่เพิ่นครับนั่นแม่เพิ่นก็มีขวัญเอกมงคลคือกันอันนี้น้องเพิ่นตินี่
แมนค่ะ
น้องเพิ่นนี่ลูกทางใดนี่
ลูกลูกก็เจริญค่ะ
ลูกเก้าเจริญคือกัน
ลูกก็ถึก
บักเถือกเนาะ
แมนค่ะ มื้ออื่นจะอีครบเดือนหนึ่งเกิดวันที่เจ็ด
อ๋อเพิ่งออก ป้านแม่นี่ลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องแม่นี่ว่าเท่าไหร่น้องล่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
แม่นี่เปิดไว้สองแสนค่ะ
สองแสนเนาะ
จ้ะต่อได้
ต่อได้เนาะ
จ้า
สองแสนถ้วนเด้อพี่น้องแต่ว่าต่อได้นะครับผมคุยกันได้เอาบักนี้มารวบล้อแท้นี่อันนี้ก็มีขวัญ
<laughs>
เกือบเป็นเอกมงคลคือกันเด้พี่น้อง อันนี้น้องเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะน้องชาย
น้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ถึงเดือนเด้อพี่น้องเก่าเจริญกำไรเก่าสมซื่ออีหลีเด้บักน้อยๆนี่ก็ได้พุ่นล่ะมีขวัญสายสายสะพายเด้ไอ้น้อยๆนี่นี่เด้อพี่น้อง ขวัญสายสะพายพญานางเงินนางทองลึงนะครับผมตอนมาที่แรกจับกันลึงอยู่เด้พี่น้อง
แม่นค่ะ มันตกตกใจ
เนี่ย ตกใจเนาะลูกเนาะว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังลูก ตัวนี้มีขวัญทัดดอกมาล่าอยู่ทางซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีเดี๋ยวผมให้เบิ้งเต็มๆครับเอาจับแล้วยกข้อขึ้นจักบาทนะครับเนี่ย ให้เบิ้งเต็มๆครับพี่น้อง แล้วนี่ก็น้องไส้เราบักพญากำไลคือกันนะครับผมเอ้า ตัวนี้สองแสน แม่ลูกนี่เอาว่าบ่ครับนี่
ว่าอยู่ค่ะได้ราคา
ว่าอยู่เนาะ อ๋อเนาะ
จ้า
ได้ราคาก็ว่าอยู่
จ้า
ให้หลังไม่ติ
จ้า
อ๋อเอาโอเคครับ แม่หลังไม่แต่ว่าเดี๋ยวให้เบิ้งตัวแม่ตัวใหญ่ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ผมมาอ่อนซ่อนควายคอกนี่แห้งเถอะเนาะบัดนี้พี่น้องเฮาผมบ่อยากให้เพิ่นปล่อยเด้ดิ <laughs> ทายไปก็อ่อนซ่อนไปบ่อยากให้เพิ่นปล่อยเด้พี่น้องมันมีแต่ตัวงามๆแหมครับ ไอ้เอาไว้ให้เป็นน้อเป็นแนวก็แต่ว่าคือว่าล่ะครับพี่น้อง มือหนึงมันนี่ก็ต้องเอาละเนาะ ว่าเป็นหยังนะครับผมแต่ว่าพี่น้องเฮาผู้อยากเอาไปต่อก็ ผมก็อยากให้เอาไปเลี้ยงต่อนะครับพี่น้องเฮาเอาไปเป็นแม่พันธุ์ไปเป็นแม่บอกอนาคตเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ควายแต่ละตัวนี่มีสายหมดนะครับทั้งลูกเบิ่มทั้งลูกเก้าเจริญที่สำคัญตัวนี้ ข้อผูกโบ สามอ่องเอือกบักเผาเลือกนะครับผมแล้วเราก็มีน้อง ตัวหนึ่งบักเถือก เก้าเจริญลึงนะครับผม มาลูกมามาจับอีกเจ้าบาทได้ไหม โอ้ยสุดยอดเลยนะครับผมจริงๆนิ่งเด้พี่น้องเฮามันเตือนผมเตือนกล่องซื่อๆเด้หัวหมอท่องโหนกดีโค่นเขาควายใหญ่นะครับวงเขา เขาขั้นซังครับพี่น้องเขาเปิดดีครับ มีขวัญทัดดอกมาล่าอยู่เนี่ยดอกหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย สองแสนเนาะ
จ้า
เอาเอาเอาโอเคโอเคสุดยอดเลยครับพี่น้องอันนี้แถมเด้อพี่น้อง <laughs> ผมก็บ่ค่อยสันทัดบันไดดอกเรื่องงัวแต่จริงเคยเลี้ยงงัวเด้แต่ว่าทาง เคยเลี้ยงงัวไทยนะครับพี่น้องงัวไทยกลางๆนะพวกงัวบามัน บาซินจังซี่ผมก็บ่บ่เคยเลี้ยงนะครับพี่น้อง แต่ธรรมดางัวเพิ่นสูงกว่าควายอยู่แล้วเด้อพี่น้องอันนั้นลูกเพิ่นบ่ครับ
บ่ค่ะ ลูกเพิ่นน่ะตัวเถิกผูกโบแดง
โอ้ตัวเถือกผูกโบแดงเนาะบักเถือกน้อยหรือบักเถือกใหญ่ครับ
จ้า ตัวเถิกน้อยไหมค่ะลูกสติงเล่
โอ้เถือกน้อยเนาะ กับสำหรับผู้พี่น้องผู้มักงัวเราเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็แถมให้กันนะครับผม โคมนั่นว่าเท่าไหร่ครับ
คมนี่ดิค่ะ
แม่นครับ
คมนี่ว่าไว้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นให้ลูกจักโตแล้วครับ
เพิ่นให้ลูกได้สองตัวแล้วพี่สาวมันน่ะขายไปแสนสี่
อ๋อ อ๋อลูกเพิ่นทางใดครับมีสายบ่
ลูกใส่ค่ะ
ลูกตัวนั้น
มีค่ะลูกเป็นลูกเป็นลูกของสติงเล่
ลูกตัวใดครับ สสติงเล่
จ้า
สติงเล่เด้อพี่น้อง ผมกับพ่อสันทัดปานใดพี่น้องผู้เบิ่งเป็นกะนี่กันลูกสติงเล่เนาะ
แมนค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่เขาเปิดแสนสอง
จ้ะ
อ๋อนะครับพี่น้องอันนี้ก็งัว ก็แถมแถมกันไปครับพี่น้องเพราะว่าผมก็บ่สันทัดปานใดก็บ่เป็นหยังนะแต่ว่างัวผู้เบิ่งเป็นก็ ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละงัวแดงงัวบามันแดงเนาะครับผม
จ้า
ยังบ่ทันได้เป็นบาซินหรือผสมแล้ว
มันเป็น บ่ขั้นบ่ขั้นบ่ขั้นได้เป็นบาซินไหมค่ะ
เป็นบามันเนาะ
จ้าเป็นลูกกระทบปลามัน
ลูกบามันเด้อพี่น้องนี่ตัวแม่คือกันเนาะ
จ้า
จักปีแล้วครับนี่
ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เนี่ยเนี่ย
เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้สิบสอง
สิบสองลูกทางใดครับ
ลูกมดแดง
ลูกมดแดงเนาะ
แมนค่ะ
อันนี้ลูกปลามดแดงเด้อพี่น้อง <laughs> ลูกปลามดแดงใส่แม่เพิ่น
แม่แม่แม่บ่มีไหมค่ะซื้อมาแต่ว่าผสมแล้ว
อ๋อซื้อมา ผสมแล้วผสมหยังไว้ครับ
ผสมงัวเลือดร้อยโค้มโตอยู่บ้านนี่ค่ะ
อ๋อครับผมเอาเอาว่าเป็นหยังเด้อพี่น้องอันนี้แสนสองครับ
จ้าผ่านผ่านสามรอบแล้ว
เว้าร่วมๆเด้อพี่น้องเด้องัวเด้อ <laughs>
ผ่านสามรอบ
เบิ่งไป สามรอบผ่านแล้วเนาะ
จ้า
โอเคครับไปน้อยๆนะลูกแม่เมื่อกี้นี่เนาะ
เข้าไปเบื้องทางคน จ้า
นี่เนาะลูกไอ้สติงเล่เนาะ
แมน
โอ้บักขำตรงนี่แม่
โอ้แต่ได้เดือนเดียว
อ่ะลูกมา จริงๆงัวมันก็มีขวัญเอกมงคลขวัญสองทางคือกันเด้อพี่น้อง
ซูโม่
เรื่องขั้นผมมักเด้องัวผมมักเบิ่งงัวมันหูยาวแล้วตั้งมันเลิกๆจังซี่นะครับผมมันมันก็ดูดีเด้อสมัยผมเลี้ยงงัวผมก็ มักเล่นตั้งงัวมักเล่นหูงัวนี่แหละครับ <laughs> นี่มันก็มีขวัญเอกมงคลเด้อบักหำน้อยนี่ โอ้เนาะครับจังสิว่าวุ่นขวัญทัดดอกมาล่าเห็นบ่นั่น
ค่ะ
มีทัดดอกมาล่าคือกันเด้นั่นสองทางเลยเด้อครับพี่น้องสำหรับผู้เบิ่งงัวเป็นเด้อมันก็บ่เลือนกันดอกพี่น้องแต่ว่ามันสิต่างกันตรงรูปทรงสีสันแล้วก็ การเลี้ยงเท่านั้นล่ะคือควายมันนอนน้ำแต่ว่างัวมันบ่นอนนะครับผมพี่น้องมันก็ นี่ล่ะมองมันต่างกันนะครับแล้วงัวมันจะสูงกว่านะครับผม นี่ลูกสติงเล่ของแม่ใหญ่เมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อไปเข้ามาเบิ่งพี่ เปิดกลางธงเด้อพี่น้อง อันนี้ลูกทางใดครับนี่
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกของมนแคน
บักเถือกเนาะ
แมนค่ะ มีใบมีหลอดครบ
นี่แม่เพิ่นเนาะนี่
แม่แม่แก่นี่เป็นลูก
โอ้ย
แม่ กินไหม
โอ้ยระวังสั่น อันนี้ก็ลูกแม่เดียวป่ะครับเนี่ย
แม่ลูกด้วยค่ะนี่
โอ้นี่แม่ลูกนี่แม่ลูกนี่ว่าเท่าไหร่ครับนี่เอานี่
แม่ลูกว่าไว้สิบห้า
อันนี้ลูกคู่ลูกม่นแค้น
แม่นค่ะ
ตัวนี้ตัวแม่นี่ลูกทางใดครับเนี่ย
เป็นลูกของลูก เอส เค สี่สองหนึ่ง
อ๋อ เอฟ เค สี่สองหนึ่งอันนั้นลูกม่นแค้นนะพี่น้องจักเดือนแล้วครับ
ได้สามเดือน
อ๋อเปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้สิบห้า
แสนหาเนาะคุยกันได้เนาะ
แสนห้า จ้าคุยได้
เออเอาพี่น้องเฮาครับผมมื้อนี้ก็ให้เบิ้งควายไปหลายตัวพี่นี่ตัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่นางสามตัวนี่ทั้งลูกเบิ่มสองตัวลูกเก้าจะเลื่อนตัวนึงแล้วก็ตัวแม่โคมนี่ก็ถือว่าเป็นควาย สายไม้ของช่องผมนะครับพี่น้องก็มามื้อนี้ก็บ่ผิดหวังนะครับผมมาบ้านเฮาอยู่ไสน้องละ
บ้านฉันอยู่บ้านสีสุขอยู่โก
บ้านศรีสุข
จ้ะ
อยู่โกสุมบ่พิกัดนี่แหม
อันอันนี้อันนี้พิกัดบ้านหญ้าขาว
บ้านหญ้าขาวตำบล
ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับผมซื้อหยังก็เป๊ปซี่
จ้า
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสอง
สองสอง
เก้าเก้าห้าสองหนึ่ง
ศูนย์แปดหกสองสอง
เก้าเก้า
เก้าเก้าห้าสองหนึ่ง
จ้า
นะครับผมเป็นน้องเป๊ปซี่นะเป็นรุ่นน้องนะครับพี่น้องว่าผมคือส่งสีเทาเดี๋ยว <laughs>
บอดอก
เออเป๊ปซี่เราสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องพี่น้องเดาเอาเด้อว่าผมสีเท่าใดก็ว่าเป็นหยังนะครับพี่น้องมือนี้มีควายให้เบิ่งงามๆแบบหลายตัวมีแต่แม่งามๆเด้อพี่น้องเขาต้องเข้าใจเด้อในเมื่อเป็นควายมีสายแล้วมันงามเขาก็ต้องเข้าใจเพิ่นเข้าใจเข้าใจเพิ่นเข้าใจเฮาเนาะเป็นตัวเฮาเฮาก็อยากได้คือกันแม่นบ่เฮาก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้คุยกันเนาะน้องเป๊ปซี่เนาะ
จ้า
โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อมักนำกัน
จ้าโทรมาเว้ามาคุย
มักนำกันเห็นแล้วมันถูกตาต้องใจกันอีหลีจังเอากันเด้อพี่น้องเด้อมันจังบ่มีหยังเนาะ
ค่ะ
นะครับผมอ่ะมีหยังก็ฝากแต่งัวเด้อบัดนี้
งัวเบอร์เดียวกันเลยค่ะ
เบอร์เดียวกันเลยเนาะ
จ้าจ้าติดต่อได้เลย
ทึ่งทึ่งสี่หาตัวเลยติดต่อได้เลยเนาะ
จ้า
เอามื้อนี้ขอขอบคุณนะครับน้องเป๊ปซี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นห้อยสายไม้ของช่องผมก็อยู่จังหวัดมหาสารคามพบก็มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยือนกันได้พ้อเบิ่งมีได้ของงามๆครับพี่น้องก็โอกาสหน้าก็มีโอกาสคงสิมาพ้อกันใหม่เนาะนะครับผมฝากน้องเป๊ปซี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกคอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อน้องเป๊ปซี่บ้านหญ้าขาวตำบลหนองกรุงสวรรค์
จ้า จ้า
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเอาเบอร์โทรอีกเทียหนึ่งครับ
จ้า ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสอง
สองสอง
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งเอาสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ